ไปนะผมเดี๋ยวจะพาไปลองนะผมเป็นเครื่องอะไรครับน้องนี่ ยันมานะผมเดี๋ยวไปลองก่อนนะผมเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพาดูนะผม นี่เลยเดี๋ยวช่างพาไป ครับดูนะผม สวยๆนะครับ
ปกติพี่คนอะไรเนี่ย ปกติพี่คนอะไรอ่ะคนไม้คนอะไรอย่างงี้เหรอ คนมัน โอ้
คนไม้ขายมั่งไม้ไม่พัน
โอ้ โหเท่อะเพื่อน โอ้ช่างกริชนะครับผมนี่เลยเบอร์ก็ตามนี่นะผม โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ออนิวไมตี้ เอ็ก 2013เร่งเลยไหมนะ มาเลยทีมงาน
ยังนะ ยัง
จีรัดยางกระเบิ้ล ขนาดเร่งปึ๊ดๆเนี่ย ไปนะเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันนะผมนี่เลย โอ้ โอ้แรงนะครับแรงนะ เดี๋ยวเราจะออกไปที่ทางใหญ่นะครับ โอ้วิ่งแบบนิ่มๆนะครับ เนี่ยนะผมเดี๋ยวออกไปที่ทางใหญ่นะ สวัสดีครับ <laughs> โอ้
ไปไหนก็กลับเลย กลับเลยครับ
เข้าซอยหนึ่งออกอีกซอยหนึ่งนะครับ
ไปเลี้ยวไปอะไรมีหมดใช่ไหมนี่
อ๋อ
โลนี่
80,000ไม่มีเครื่องนะครับผม โอ้
ไม่มีเครื่องไม่มีกระบะ อ๋อ แล้วเอากระบะมาต่ออีก กระบะได้หมดขายหมดนะ 30,000 30,000
กระบะก็30,000
เอาก็คิดดูเอาแล้วกัน แล้วเอาเครื่อง อีก50,000
ตั้งงบไว้ประมาณ200,000
แต่งบประมาณ200,000
200,000อยู่เลย
พร้อมแบกแค่3 ตัน
แบกได้3 ตัน
สบายสบาย สบายสบายเลยนะ ขับในหมู่บ้านเลยนะ
รถนี้ทำงานทุกวันนะครับผม ไปลากมันลาก ข้าวทุกวันนะครับ นี่วันนี้มาวิ่งให้ดูนะ
จะพาลงไปดูรถหน่อย รถที่ จอดอยู่นี่คันหนึ่งสองคันเลย ยังไม่ต่อกระบะไอ้ คันนู้นยังไม่ต่อกระบะ
มีหน้าเหมือนกันเลยครับ
โอ้เข้าแคบๆเลย
โอ้
โอ้ แจ๋ว
ไป ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับผม
พี่ดูห้องเครื่องนะครับ ครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับเป็นเครื่อง อะไรนะครับ นี่
อ้าวไมตี้เอ็กทำไมมีเป็นเครื่องแบบนี้
<laughs>
ไมตี้เอ็ก2023
อ๋อที่เราซิ่งมาเมื่อกี้นะครับสูบเดียวนะครับ
ไมตี้เอ็ก โอ้
เรียกว่าหลงมาตั้งนานโอ้โห
นึกว่าสี่สูบนะครับเมื่อกี้
เขาชนเกียร์แบบนี้เลยอ่ะ
สับเกียร์โดดอย่างเดียวเลยนะครับ
โอ้มีไดชาร์จด้วย โอ้ พ่วงกันนี้เลยครับ
อันนี้เกียร์ลูกเดียวนะครับ
บิน
ดูวินดินิดเดียว
ไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับระบบไฟ
น่าจะเป็นหน้า อันนี้หรือเปล่า มีไดชาร์จไดสตาร์ทพี่สตาร์ทให้ฟังหน่อย
เรียบร้อยนะครับ
สตาร์ทยังไง
สตาร์ทยังไงอ่ะ มือหมุนบ่
ฟังเสียงนะ ไมตี้เอ็ก2023 นึกว่าเครื่องไมตี้เอ็ก
120 Di นะครับ ระวัง
มันดังอะไรพี่
ไกลมันนั่น
ไดมันไม่ใช่
โอ้ ชาร์จง่ายด้วย
โอ้
มันจะแข็งกว่าปกติที่เราไปใช้ในช่วงมันต้องใช้แบบ เรื่องวาล์วนะครับ เพราะว่า เราทด โซล่านะครับ แล้วก็มา นี้นะครับ
อันนี้
1.9แล้ว
ต้องเรียกว่า 1.9 2025
<laughs> โอ้แตรลมก็มีนะครับ นี่เลย มองเพลินๆนี่อาจจะคิดว่าใส่เครื่องยนต์นะครับแต่ว่าคันนี้ใส่เครื่องยนต์นะครับผม
ไป
นี่เลย โอ้เครื่อง ไม่แน่ใจว่าทำมาหรือเปล่านะผมแต่ว่าแรงนะ
ดับไปเงี้ยนะ พี่ดับไปเงี้ยเหรอ
ครับ
เราปิดกุญแจด้วย
<laughs> โอ้
ถ้าเป็นกุญแจมันดับ
ไม่ ต้องมาดับข้างหน้า
อ๋อ แรงนะ โอ้แต่หน้าเจาะด้วยนะครับ